พี่สวัสดีครับ
ถามเป็นความรู้
เอ่อ
เอ่อตีต้องตีปริมาณแอลกอฮอล์เป็นเท่าไหร่
ก็รับว่าว่าดื่มมาก่อนที่จะ เข้าเข้ามา จุดตรวจ ในส่วนของคุณมาลีเนี่ยเราก็ แจ้งข้อหาเมาแล้วขับเนื่องจากกฎหมายเนี่ยสันนิษฐานว่า ถ้าปฏิเสธการเป่า วัดแอลกอฮอล์ เราก็แจ้งข้อหาในส่วนของคุณมาลีก็ ใช้หลักทรัพย์เงินสด สองหมื่น บาทประกันตัวไปนะครับซึ่งทางพนักงานสอบสวนก็อนุญาตให้ประกันตัวนะครับแล้วก็นัดให้มารายงานตัววันนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของพนักงานสอบสวนเนี่ยก็จะต้องสอบปากคำนะครับถ้าเขารับสารภาพนะครับ ก็จะต้องพิมพ์มือแล้วก็ส่งอัยการ ให้ศาลพิพากษานะครับ
และในส่วนของฝ่ายชายล่ะ
ในส่วนของคุณมาลีนะครับเพื่อนชายนะครับเพื่อนชายในส่วนของเพื่อนชายเนี่ย ทางพนักงานสอบสวนก็ได้ แจ้งข้อกล่าวหา กับเพื่อนชายเรียบร้อยแล้วนะครับในข้อหาต่อสู้ขัดขวาง การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานนะครับแล้วก็ในส่วนของ การดูหมิ่นนะครับเจ้าที่ตำรวจนะครับซึ่งตรงนี้ เบื้องต้น ทางฝ่ายชายก็ รับสารภาพนะครับซึ่งในส่วนของ พนักงานสอบสวนเนี่ยก็กำลังรวบรวมพยานหลักฐานนะครับเพื่อ นำสำนวนนะครับส่ง ฟ้องที่อัยการนะครับให้ศาลพิพากษานะครับในส่วนตรงนี้
ในในข่าวที่ผู้ชายบอกว่ารู้จักนายตำรวจใหญ่อะค่ะท่านยังไงอะคะ
อืมตรงนี้ก็ก็น่าจะเป็นในลักษณะของคนเมาแล้วก็ไม่มีสติ นะครับก็อาจจะพูดกล่าวอ้าง ใครก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็ก็ไม่ไม่ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรนะครับ
ในวันนี้เราได้เรียกตัวฝ่ายชายเข้ามาด้วยไหมครับ
ฝ่ายชาย ก็ก็ต้องนัดไป ที่ที่ศาลเช่นกันนะครับแต่เขาอาจจะมา กับฝ่ายหญิงด้วยหรือเปล่าตรงนี้ผมผมไม่ทราบนะฮะแต่ในขั้นตอนของพนักงานสอบสวนเราก็มีการ แจ้งข้อหาให้กับฝ่ายชาย เรียบร้อยแล้วนะครับ
รบกวนถามเป็นความรู้ครับในคดีข้อหาที่แจ้งฝ่ายชายเนี่ยครับเป็นอาญาไหมครับหรือว่าเป็นแพ่ง
ครับเป็น คดีอาญาครับผมอยู่ในอำนาจศาลแขวงครับผมครับ
ค่ะแล้วหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยค่ะมีขอโทษหรือว่าอะไรกับเจ้าพนักงานไหมคะ
อ๋อตรงตรงนี้ ยังยังไม่ได้มีการติดต่อเข้ามานะครับ แต่ก็ขออนุญาตนำเรียนว่า เจ้าที่ตำรวจนะฮะ ก็ ปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความ สุภาพนะครับ และกิริยาวาจา เราให้เกียรติประชาชนทุกคนอยู่แล้วนะครับ
มารีสัก
ซึ่งซึ่งการ การที่เราอะ ตั้งด่านออกตรวจกันทุกคืนเนี่ย ก็แค่เจตนาเดียวก็คืออยากให้ผู้ใช้รถใช้ถนน นะครับ เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยนะครับซึ่ง ผู้ที่ขับขี่ เมาแล้วขับเนี่ย อาจจะไปเกิดอุบัติเหตุกับคนที่ไม่ได้เมานะครับบนท้องถนน ซึ่งตรงนี้ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเราก็รณรงค์ในเรื่องเมาแล้วขับเนี่ยอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับก็ก็ ก็อยากให้ พวกเราเนี่ยช่วยๆกัน